ทันเดอร์ นายจำฉันได้ไหม ใช่สเกลหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่จำได้อะนายเคยออกหวานส้มไปปัก แต่ไปปักตรงป้อมศัตรู ฉันมีเรื่องจะบอก นายกำลังโดนแก๊ง ตอนนี้ทีมฝั่งตรงข้ามกำลังมาที่นี่ พวกมันกำลังจะมาฆ่านาย สเกล ขณะที่คนส่วนใหญ่เขามองนายเป็น carry แต่ก็ยังมีคนบางคนนะที่คิดว่านายเป็นพวกขี้ลาด โอ้โห นี่กูอึ้งเลย สิ่งที่คุณทำลงไปนะมันเป็นการกระทำที่แย่มาก นั่นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะให้อภัย
ฉันรู้ว่าทันเดอร์มีความหมายต่อคุณมากแค่ไหน แต่ปล่อยมันตายสักตาเถอะได้โปรด ให้ทีมฉันได้คิวมันบ้างเถอะ
พูดเหมือนกับว่าจะให้มันแจกอย่างนั้นแหละ เรื่องแบบเนี้ยมันอยู่ที่สเต็ป โอ้สเกลดูนายสิ เกิดแล้วนี่ อืมก็ลากเข้ามานะ หากผมไม่น่าด้านพอ ตอนนี้ก็ยังไม่เกิดหรอก แต่นั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกนะ บางครั้งฉันก็อยากเอาพวกมากระทืบนายเหมือนกันนะ ผมแน่ใจว่าทุกอย่างมีทางออก เพราะคนที่จะมากระทืบคุณ ผมก็จะโดนกระทืบด้วย
คุณรู้ไหมพวกเราได้ล้อมไว้หมดแล้ว แน่ใจนะเราจะมาสู้กับเราจริงๆอ่ะ
ฆ่าแม่งเลย เปิดแม่ง ขอโทษมังกี้ คุณคงรู้ว่าผมจะไม่ทำแบบนี้ หากคุณไม่เล็งทันเดอร์ผม ขอโทษด้วย ไอ้เลว